สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้จะพามาดู ต้นแอปเปิลนะคะ เป็นพันธุ์วอชิงตันที่เรา กินเมล็ดมันแล้วก็เราลองปลูกเองนะคะ ต้นมันก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มันก็จะนี่ค่ะ ประมาณนี้ ต้นนี้ต้นกล้านี้สามปีแล้วนะคะ สามปีแล้วเราทดลองปลูก ก็เพิ่งมา กำลังดอกปีนี้ปีแรกนะคะ ใครอยากลองเห็นดอกแอปเปิล เรามาดูกันนะคะ จะพามาดูดอกแอปเปิลกัน นี่นะคะ ลักษณะดอก ของแอปเปิลวอชิงตัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามปีนะคะ เพิ่งดอกครั้งแรก โห ลุ้นมาก ลุ้นมานาน ต้นก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ นี่ลักษณะต้นแอปเปิลที่เราปลูกกัน นี่ก็ตัดแต่งกิ่งไปเพิ่งได้ประมาณเดือนกว่า แล้วก็เริ่มดอก นี่ก็จะออกดอก
นี่จะคือ
เริ่มออกดอก
ม่วง นี่ม่วง
นี่ค่ะ
สีเดียวก็ได้หัวอะไรเงี้ยแบบม่วงอะไรนะแบบม่วง น้ำดอกไม้หรือไม่
นี่ นี่นะคะ กล้องมันไม่โฟกัส นี่นะคะ ลักษณะต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ต้น เนี่ยมันจะโดนไอ้ต้นมะยมบัง บังแดด ปลูกอยู่หน้าบ้าน ไม่รู้ว่ามันจะเริ่มติดลูกติดผลหรือเปล่าปีนี้ แต่แค่เห็นดอกก็พอใจมากๆแล้วค่ะ เนี่ยลักษณะ อันนี้ต้นกล้าต้นพันธุ์เนี่ยเริ่มดอก กิ่งนี้ดอกดอกหมดละ เริ่ม เริ่มช่อเริ่มดอกละ นี่ เอาปลูก ปลูกกับต้นมะยม ต้นมะยมโตก่อนเยอะละ ต้นแอปเปิลยังไม่ไปถึงไหนเลย แต่ก็ดอกละ อ่า ความสำเร็จเล็กๆ เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ก็ปลูกต้นแอปเปิลได้ ติดดอกแล้วด้วย โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีนะคะ ขอจบ อี พี นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูตอนมันติดผลหรือเปล่านะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ